แหมยังไงเราก็
มีชุดเดียวแล้วได้มีสองชุดมั้ง
ยังไงเราก็เป็นดาวเด่น YouTube อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมถ่ายไปร้อง
เกิดล้านวิวทำไงพี่แบ่งเงินกันใช้หรือ
ร้านอยู่ก็ได้ไถไปหมดอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบครับไปถ่ายอีกไหมนี่ <laughs> เอางั้นเหรอพี่ไม่เดี๋ยวผมมีสองแผ่น
เอามา
ดูดิ มาตรฐาน
เออมาถ่าย
โอ้
เรียนท่านประธาน
ใบงาน
ท่านประธาน อ่ะ พูดลอยๆให้โลกฟ้าได้ยิน ฟัง เอาไป
ได้ยิน อะไรพี่
ฟังโอ้ยไม่เห็นสักทีเอาไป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 
หมึกผมไม่ชัดใช่ไหม
เออหมึกไม่ชัดหมึกไม่ชัดขออภัยหมึกจาก เอฟสันหรือว่าอะไร พูดลอยๆให้โลกฟ้าได้ยินฟัง
เอาใหม่ฟัง
เอาฟัง
ฟังแล้วได้ยิน
ฟังโอ้ยมัน
อ๋อคือมันจะสับสนกับ
ไม่ชิน ท่อนสองไงท่อนสอง
มันจะสับสนกับคำว่า อยากได้ยินบ่รัก
เออเออ
เพลงนั้นใช่ไหม
เอามามามา